วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่9ของมินนาโนนิฮงโกมาเริ่มกันที่บทสนทนาเช่นเคยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้แจแปนนิสรายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับวันนี้เราจะมาเริ่มบทสนทนาของบทที่9กัน ซึ่งเป็นการเริ่มบทใหม่ด้วยแล้วก็จะได้เรียนวยากร์ใหม่ๆคำศัพท์ใหม่ๆอ่ะต้องท่องอีกแล้วสู้ๆศัพท์ยังไงก็ต้องท่องของตัเองต้องท่องอยู่เลยเอาละมาเริ่มกันที่บทสนทนาครับบทสนทนาในวันนี้ชื่อว่า z ันเนน d e ส z ันเนน d e สแปลว่าน่าเสียดายครับในบทสนทนานี้มีตัวละครแค่2ตัวครับคือคุณมิเร์กับคุณคิมระ ตอนนี้คุณเมเลอร์ก็โทรศัพท์ไปหาคุณคิโมระเพื่อจะชวนทำอะไรบางอย่างแล้วก็คุณคิโมระก็ตอบกลับมาด้วยคำตอบต่างๆนานาซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันในบทนี้ครับมาเริ่มกันเลยครับมิร a าสังพูดว่าโมชิโมชิมิรา่าเดสคิโมระสังตอบว่าอ่ามิราังเขงามบังวะโอเค n นกิเดสก k ะมิร a าสังพูดว่า ええ、元気です。あの木村さん、小沢誠治のコンサート、一緒にいかがですか木村さんプは、いいですね、いつですかミラーさんプは、来週の金曜日の晩です。木村さんとは、金曜日ですか金曜日の晩はちょっと。 ミラーさん答とは、だめですか木村さんことは、ええー、友達と約束がありますから。ミラーさんことは、そうですか残念ですね。木村さんことは、ええ、また今度お願いします。もうそれなにか、 ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นธรรมชาติของญี่ปุ่นมากๆเลยครับโดยเฉพาะคุณคิมุระตอบแต่ละทีนี้จ้าสังเกตว่าผมพยายามใส่อินเนอร์แบบอชดโตอาทิมัสคาราอย่างนี้ซึ่งมันเป็นวิธีการพูดของเขาจริงๆนะคือคนญี่ปุ่นเวลาเขาจะตอบปฏิเสธเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขารู้สึกผิดมากเลยที่เขาแบบปฏิเสธคำชวนของเราแต่จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นมารยาทของเขาที่ต้องแสดงออกมาแบบนี้ครับ เรามาดูกันว่าบทสนทนานี้เขาพูดว่าอะไรกันบ้างครับบทสนทนาอย่างที่ชื่อบทสนทน,นาก็คือ z a n n เน้นน่าเสียดายคำว่า z a n n เ des ในที่นี้เนี่ยก็จะใช้เวลาที่เวลาที่เราเสนออะไรไปบางอย่างแล้วเขาไม่สามารถตอบตกลงได้ก็โ oh, อ้ z a n น e น้ e เนอะไรอย่างนี้แบบน่าเสียดายจังหรืออย่างเร็วๆนี้เป็นช่วงการสมัครงานใช่ไหมญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขา ประกาศผลการคัดเลือกหรือว่าประกาศผลการจับฉลากแบบที่ผมเคยได้จับฉลากซื้อ Nintendo Switch ที่ญี่ปุ่นเวลาที่เขาต้องประกาศว่าเอ้มันเป็นเรื่องเสียใจด้วยนะแรงนี้เขาก็ใช้คำนี้ครับซันเน้นเดสซันเน s นเสน้าเสียดายประมาณว่าเสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่ออะไรประมาณนี้ก็จะใช้ซันเนนเดสกันหมดเลยครับมาดูกันว่าคุณมิเดอร์กับคุณคิมระพูดอะไรกันบ้าง คุณมิเดอร์โทรศัพท์ไปแล้วก็พูดว่าโมชิโมชิมิราเดสโมชิโมชิมิราเดสคำว่าโมชิโมชิเนี่ยแปลว่าฮัลโหลแบบภาษาไทยนั่นเองคือเวลาโทรศัพท์ไปแล้วถ้าพูดโมชิโมชิเนี่ยจะเป็นการคุยโทรศัพท์แบบเป็นกันเองไม่ได้เป็นแบบสุภาพมากมาโมชิโมชิก็เหมือนกับฮัลโหลแบบไทยเลยถ้าเป็นทางการของเราก็คือสวัสดีครับสวัสดีค่ะใช่ไหมของญี่ปุ่นก็คือโมชิโมชิ แต่ถ้าจะเป็นทางการก็จะเป็นสวัสดีตามเวลาต่างๆโอไฮโอโกไซมัสคอนิจวะคอมบังวะอย่างนี้ครับแล้วคำว่าโมชิโมชิเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนก็สิบกว่าปีแหละตอนนั้นเหมือนมีอะไรสักอย่างที่คิดว่าแบบวิธีการพูดฮัลโหลของญี่ปุ่นคือโมจิโมจิซึ่งผมตอนนั้นก็เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เอ๊ะแปลกๆนะอันนี้มันไม่ใช่นะมันคือโมชิโมชิต่างหากไม่ใช่โมจิโมจิ แล้วคุณมิด้าเขาก็โมชิโมชิแล้วก็มิด้าเดสก็คือมิด้ากำลังพูดสายอยู่ครับอันนี้ก็เป็นมารยาทการโทรศัพท์แบบหนึงนะ่งเนาะเวลาเราโทรไปหาใครก็บอกเขานิดนึงว่าใครกำลังรับสายอยู่ซึ่งเวลาเราโทรไปจองร้านอาหารอย่างนี้เขาก็จะพูดประจำว่าเคานิจว่าแล้วก็ชื่อร้านอาหารแล้วก็ชื่อเขาซึ่งบางทีเขาจะพูดเร็วมา,จากจนผมก็ใครนะเมื่อกี้จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ทันก็อ่ะไปและไม่เป็นไรเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ต่อมาคุณคิมระก็รับโทรศัพท์แล้วก็พูดว่าอ่า ah, มิราซังคอมบังวะโอเกนกีเดสก์อ่ามิราซังคอมบังวะโอเกนกเดสกแปลว่าโอ้ oh, คุณมิเรสวัสดีค่ะสบายดีนอะคะคำว่าอ่า ah ในที่นี้ก็เหมือนกับอ๋อ oh ในภาษาไทยล่ะครับอ่า ah, คุณมิเรนั่นเองแล้วจะเห็นว่าคุณคิมระเขาตอบว่า คอมบังว่าไม่ใช่โมชิโมชิครับเพราะว่าโมชิโมชิเนี่ยจะใช้เวลารับโทรศัพท์หรือว่าโทรไปหาประโยคแรกเท่านั้นถ้ามิราสร้างเดสแล้วคุณคิมมาตตอบว่าโมชิโมชิก็อาจจะแปลกๆหน่อยหรือคาว่าโมชิโมชิเนี่ยจะใช้เวลาที่เหมือนกับว่าเอ๊ะอีกฝ่ายหนึ่งฟังอยู่หรือเปล่านะได้ยินเราหรือเปล่านะก็จะโมชิโมชิก็เป็นการยืนยันว่าเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าครับอะไรอย่างนี้ได้ยินหรือเปล่า,าอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกันแต่ในที่นี้ก็แค่ตอบรับไปแบบสุภาพว่าอักคอมบ้างว่าสายันสว,ส,สวัสดีตอนเย็นค่ะโอเก้นกิเดสกะสบายดีหรือคะแสดงว่าคุณเมเรอร์กับคุณคิมุระยังไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้วก็เลยถามโอเก้นกิเดสกเป็นบรรายาครับคุณเมเรอร์ก็ตอบว่าเอ้เก้นกิเดสเอเกนกิเดสครับสบายดีครับแล้วก็เริ่มเข้าเรื่องของตัวเองซึ่งการ คุยว่าโอ้ย่งกิเดสกาไรน,นี้มันเป็นมารยาทของคนญี่ปุ่นแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นการเตรียมเข้าเรื่องเป็นการเปิดบทสนทนาแบบค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงก็ฝึกไว้ก็ดีเหมือนเวลาเราคนไทยเราไม่เจอหน้ากันครั้งแรกเหมือนไม่ได้เจอนาแล้วก็อ่าเป็นไงบ้างอ่าแล้วก็ค่อยเข้าเรื่องครับแล้วคุณมิเรอร์ก็เริ่มเอ่ยปากชวนเข้าเรื่องหลักครับอาโนกิโมราซัง Ozawa Seji no k o n s e t o i s s h o ni ikaga desu ka? a n ー k i m o r a san Ozawa Seji no k o n s e t o i s s h o ni ikaga desu ka? แหลว่าเออคุณ Kimura ครับไปดูคอนเสิร์ตของ Ozawa Seji ด้วยกันไหมครับคําว่าあのーเนี่ยมันเป็นกัน เ,เตรียมที่จะเข้าเรื่องอะไรบางอย่างหรืออาจจะเปลี่ยนเรื่องในที่นี้หรืออาจจะใช้เวลาขอคิดแป๊บหนึ่งนะจะพูดอะไรต่อแล้วในที่นี้เป็นการแบบทำตัวแบบเหมือนกับสวัสดีไหมนะแสดงความแบบลังเลนิดนึงซึ่งจริงๆเขาคงไม่ลังเลหรอกโทรมาควนคุยขนาดนี้แล้วในที่นี้จะเห็นว่าไม่มีคำช่วยหลังคําว่าคอนซ่าโตครับอาทําทไมไม่มีคําช่วยล่ะ แล้วมาดูจากชื่อคอนเสิร์ตก่อนเริ่มจากชื่อของโอซาวะเซจิโอซาวะเซจิเนี่ยเป็นคอนดักเตอร์ชื่อดังของญี่ปุ่นครับซึ่งพอค้นประวัติแล้วก็คุณปู่อายุ85ปีแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงแล้วก็ยังบางทีก็ยังแสดงคอนเสิร์ตอยู่ครับแล้วหลังคำว่าคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าจะให้ถูกตามหลักที่เราเคยเรียนมาเนี่ยจะต้องเป็นโอซาวะเซจิโนคอนเสิร์ตินいかがですか ใช่ไหมคือต้องมีคำว่ากะด้วยแต่ในที่นี้เขาใช้คอมมาก็คือเป็นการละคำช่วยครับซึ่งภาษาญี่ปุ่นเวลาเราเรียนไปเยอะๆแล้วเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยบางทีเรานึกคำช่วยไม่ทันก็จะพูดคำจบปุ๊บแล้วก็ละคำช่วยไว้แล้วก็ค่อยพูดสิ่งที่ต้องการต่อมาเลยครับเดี๋ยวพอเรียนเรียนไปก็จะเริ่มชินมากขึ้นแต่เรียนรู้ไว้ว่า ตรงนี้ต้องใช้อะไรให้ถูกต้องไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่ใช้บ่อยๆแล้วมันกลับมาไม่ได้แน่ๆแล้วเขาใช้ว่า一緒にいかがですか一緒にいかがですかในที่นี้คือด้วยกันไหมครับก็คือไปด้วยกันไหมครับ一緒にคือด้วยกันใช่ไหมอีกขาก็คืออย่างบทที่แล้วเราเรียนว่าอีกข้างกเดกาแปลว่ารับไหมครับรับนู่นไหมครับรับอันนั้นไหมครับในที่นี้ก็คือ จะตอบรับผมไหมครับก็คือไปด้วยกันไหมครับนั่นเองครับแล้วคิมุระสังก็ตอบว่าいいですねいつですかいいですねいつですかน่าไปจังเลยค่ะเมื่อไรคะคำว่าいいですねเนี่ยมอนเป็นการตอบรับแบบคร่าวๆแล้วนิดหนึ่งว่าเฮ้ยเป็นความคิดที่ดีนะเดี๋ยวอาจจะขอไปด้วยนะแบบนี้แต่เพื่อความยืนยันเขาก็เลยถามเวลาต่อเลยครับว่าいつですか เมื่อไหร่คะเมลานัดคนญี่ปุ่นเนี่ยนัดแล้วว่าจะไปก็ต้องถามว่าได้แน่นอนด้วยนะครับว่าจะไปกี่โมงกี่ยามวันไหนเจอกันที่ไหนประมาณนี้แล้วคุณมิเรก็เลยบอกว่าไรชูโนคิงโยบิโนบังดิสไรชูโนคิงโยบิโนบังด s สคืนวันศุกร์สัปดาห์หน้าครับแล้วคิมวราสังก็เช็คตารางตัวเองแล้วก็ถามกลับไปว่าคิงโยบิเดสก คิงโยบีเดสก์วันศุกร์หรือคะเหมือนเป็นการถามยืนยันว่าวันศุกร์หรือคะแล้วก็บอกว่าคิงโยบีโน้บานว่าชดโตคิงโยบีโนบานว่ชดโตแปลว่าคืนวันศุกร์มีธุระนิดหน่อยคะ่ะ เหมือนกับว่าเวลาเขาตอบปฏิเสธเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยกลัวคุณอีกฝ่ายเสียความรู้สึกมากเลยแทนที่จะบอกว่า no i can't go ไม่ค่ะไปไม่ได้ค่ะแบบภาษาอังกฤษใช่ไหมคนญี่ปุ่นเขาจะตอบว่านันนี่นันนี่ชดโตคือเป็นการละไว้ในถานที่เข้าใจว่าจดโตะเด็กิน a าคัโมชิเดนอาจจะไปไม่ได้นะประมาณนี้คิงโยบีโนบังก็คือคือนวันศุกร์ใช่ไหมแล้วก็ตอบว่าชดโตต้องลากเสียงจดโตแล้วก็ ทำเสียงสันน่นๆนิดๆแบบเอ้ยอาจจะไม่ได้อ,อย่างนี้มันจะให้อารมณ์แบบนั้นครับคิงโยบิโนบังวชโชโตหรือไม่ก็คิงโยบิโนบังวชโชโตประมาณนี้แบบทำเสียงเศร้าๆกดเสียงต่ําๆลงไปนิดนึงให้รู้สึกว่าเอ้ยเศร้าจังเลยอยาไปไม่ได้ถึงแม้ว่าเอ้ยไม่อยากไปอ่บไอ้หมอนี่เลยเนี่ยแต่เพื่อเป็นการรักษามารายาตเอาไว้ก็จะต้องชดโตทางที่ในใจแบบอีกกันไม่ไป ไม่ได้นะครับต้องรักษาหน้าเอาไว้แล้วคุณมิราก็ถามว่าดัมเมเดสก์ไม่ได้หรือครับเหมือนเป็นการยืนยันว่าะไม่ได้หรอกครับประมาณนี้คือถ้าเป็นคนญี่ปุ่นกันเองเนี่ยเขาจะเข้าใจแล้วว่าอ่ะไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรคราวหนะ้าแต่เขาคุณมิราคนนี้เป็นคนอเมริกันใช่ไหมเขาก็เลยแบบเอไม่แน่ใจตอบแบบกั้มกั้กึ่งๆ,ๆ,ๆแบบนี้แปลว,ว่าจะไปหรือไม่ไปก็เลยถามตอบ เพื่อเป็นการยืนยันว่าดามเดสกาไม่ได้เด็ครับคําว่าดามะก็คือไม่ได้ถ้าใช้กับประโยคคําสั่งอย่างนี้โซเรว่าดามะก็แปลว่าทาอย่างนั้นไม่ได้นะอย่างนี้นะครับอันนี้ดามเดสกาในที่นี้ก็คือแบบอา้าวไม่ได้เด็ครับแล้วคิโมดะซังก็ตอบว่าเอะทอมอดาจิตโตอยากสุกุการิมัสระเอ 友達と約束がありますから a แปลว่าถ้าเพราะว่ามีนัดกับเพื่อนไว้แล้วอะค่ะเวลาบอกเหตุผลที่ไปไม่ได้เนี่ยเขาก็จะพยายามลากเสียงแบบโอ๊ยรู้สึกผิดจังเลยค่ะเหมือนที่พูดว่ากี้ว่าโทโมดะจิโตะยากคุสะกุกะอาริมัสคารคือจะไม่พูดแบบตรงๆโทโมดะจิโตะยากคุ o k กุกะอาริมัสคาร อย่างนี้คือจะดูแบบเอ๊ะทาไมทําตัวชิเเรเสียมารยาทอย่างนี้เราต้องแบบมีมาติอีกนึนงทอมมาริจิ o โตยัคสุคุการิมาสคาราพยายามทำเสียงให้แบบโอ้ยดูเสียดายที่สุยเลยเอยากไปมากเลยแต่ว่าไปไม่ได้อะค่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นวิธีการที่คนญี่ปุ่นเขาพูดกันนะครับเขาไม่ได้แบบ Overacting อะไรอย่างนี้หรืออาจจะอยู่ในสายเลื่อนอย่แลัวก็ได้แล้วคุณพีเดอร์ก็เลยอ่ะเข้าใจแล้วเลยตอบว่า 。そうですか。残念ですね。そうですか。残念ですね。งั้นรือครับน่าเสียดายนะครับそうですか。So ก็คืออ้างั้นเหรอครับแบบเอ้ยเพิ่งรู้เลยว่าไม่ได้นะแล้วซันเนนเดสเนก็คือน่าเสียดายจังเลยอยากให้ไปด้วยจริงๆนะแต่ไปไม่ได้ก็น่าเสียดายจริงๆแล้วซันเนนเดสเนเนี่ยเวลาคุยกับคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้า คนญี่ปุ่นคนไหนพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยเขาอาจจะตอบกลับมาเป็นภาษาอังกฤษว่า it's a pity it's shameful อย่างนี้อันนี้ก็คือเป็นคําว่า z a n n d e s n e ของเขาเนะคือมันไม่ได้มีความหมายว่าแบบเฮ้ยมันน่ารังเกียจน่าสงสารอะไรอย่างนี้ไม่ใช่มันคือความหมายว่า zany d e s n y คือคนญี่ปุ่นเขาก็บางทีก็จะติดการตอบคําพวกนี้ในภาษาญี่ปุ่นออกมาเป็นภาษาอังกฤษถ้าใครที่คุยกับคนญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาตอบว่า it's a shame i อิสพิตจีไออย่างนี้คือเขาพยายามจะตอบว่าซันเนนเดสเน่เอ้ยน่าเสียดายจ้างที่ทำไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าน่าส่งสารจ้างอะไรอย่างนี้ถ้าใครเจอก็ไม่ต้องตกใจเนาะแล้วคุณคิมุระก็เลยตอบกลับว่าเอะมาตาคอนโดโอเนงายชิมาสึเอะมาตาคอนโดโอเนงาชิมาสึค่ะไว้ชวนใหม่ครั้งหน้านะคะ คุณคิมุระเนี่ยตอบว่ามาตะคอนโดโอเนไกชิมัสแปลว่าไว้โอกาสหน้านะคะซึ่งคำนี้ก็เป็นคำตอบรับแบบเป็นมรารยาทอีกแล้วว่าเอ้ยไว้คราวหนะ้าชวนใหม่นะคะอย่างนี้แบบดูเป็นนางงามสวยๆแต่คนก็ใช้กันหมดแหละเป็นพูดเป็นตามมารยาทถึงแม้ว่าจะ ไม่อยากไปก็มาตาคอนโดในไงชิมัสสึไปไเรื่อยๆถ้ารู้สึกว่าเขาไม่มดแต่มาตาคอนโดกับเราเกินสัก4ีหรอบอีกนี้ก็เขาคงไม่อยากไปกับเราแล้วก็ไม่ต้องชวนเขาแล้วนะครับ <laughs> นี่ก็คือบทสนทนาของบทที่เก้าซันเนนเดครับมาทวนกันอีกักรอบหนึ่งว่าบทสนทนานี้เขาคุยอะไรกันบ้างมิราซังโมชิโมชิมิราเดส 木村さん、ああ、ミラーさん、こんばんは。お元気ですかミラー、ええ、元気です。あの、木村さん、小沢誠治のコンサート、一緒にいかがですか木村さん、いいですね。いつですかミラー、来週の金曜日の晩です。木村、 金曜日ですか金曜日の晩はちょっと。ミラー、ダメですか木村、ええ、友達と約束がありますから。ミラー、そうですか残念ですね。木村、ええ、また今度お願いします。 แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่เอพิโซดที่1คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด2,849คำและสำนวนครับติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวันได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับถ้าชื่นชอบหรือว่าเสียงวันนี้ไม่ค่อยดีเลยอะไรงี้ก็ชื่นชมติชมกันมาได้ ทาง Facebook Page ให้ j จ p a n e s e ได้เลยนะครับอย่าลืมติดตามแล้วกดไลค์ u like, b s c r i b e แล้วก็แชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ